เฮ้ยน้องพูดไม่รู้เรื่องเหรอ
หนูจะฟ้องครู
เฮ้ยท้าทายเหรอ
เฮ้ยทำอะไรน้องพี่อ่ะ
ไม่พี่ใหม่บอกแล้วใช่ไหม้ว่าอย่าไปแย่งของเขามันเป็นที่สาธารณะ
โอ้ยพี่ไม โอ้ยมัน เฮ้ยนั่งตรงนี้ไม่เห็นมีอะไรทำเลยไปขอน้องคนนั้นเล่นดีกว่า น้องพี่ขอเล่นหน่อยดิ
เมื่อกี้หนูเพิ่งมาเล่นเองนะคะพี่
พี่อะเล่นทุกวันนะเวลานี้พี่ก็มาเล่น
ไม่ค่ะหนูไม่ยอมลุกเด็ดขาด
เฮ้ยน้องพูดไม่รู้เรื่องเหรอ
โอ๊ยพี่หนูเจ็บนะมาทำแบบนี้ได้ยังไง
พี่บอกให้ลงก็ลงไปดิ
ไม่ลงหนูไม่ลงแม่สอนหนูว่าใครมาก่อนก็ยังไงก็ต้องไล่เล่นก่อน
เฮ้ยทำไมขี้เถียงอย่างนี้วะ
โอ๊ยพี่ผลักหนูรอบที่สองแล้วนะหนูจะฟ้องครู
ฟ้องเลยฟ้องเลยครูก็จะได้บอกไงว่าอันเนี้ยคือของพี่
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครใหญ่กว่ากัน
เฮ้ยท้าทายเหรอ
เฮ้ยทำอะไรน้องพี่อ่ะ ไร
ก็น้องพี่อะมาแย่งที่นั่งผม
เดี๋ยวเรื่องเป็นไงบอกพี่มาดิ
ก็หนูกำลังเล่นอยู่ค่ะหนูมาตั้งแต่7 โมงเช้าแล้วพี่เขาก็มาแย่งหนูแล้วก็มาผลักหนูด้วยหนูเจ็บมากพี่หนูโดนผลัก3 รอบแล้วนะคะ
เฮ้ยขี้ฟ้องไอเด็กขี้ฟ้อง
เรื่องเป็นไงบอกพี่มา หรือว่าจะให้พี่ฟ้องครู
โยกมีรายการเสียงดังมาถึงตรงนู่นเลย
ก็น้องแกมาทำร้ายน้องเราเนี่ย
ฮะน้องเราไปทำอะไรน้องแกอะ
อ่ะไม่เชื่อก็มาดูแถวนี้
ไหน อุ้ย อบแล้วไม้ไปทำอะไรกิลลี่เนี่ย
ผมไม่ได้ทำอะไรนะพี่ใหม่จะนั่งตรงนั้นน่ะน้องมันไม่ยอมลุก
ไม้แต่นี่มันไม่ใช่ของเรานะมันเป็นที่สาธารณะ
อ่ะเคลียร์สิสองคนอ่ะเคลียร์เลยแล้วค่อยมาเคลียร์ต่อ
ไม่พี่ใหม่บอกแล้วใช่ไหม่ว่าอย่าไปแย่งของเขามันเป็นที่สาธารณะ
โอ้ยพี่ใหม โอ้ยมันเจ็บก็ผมมาจองตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ไปขอโทษเกลลี่เดี๋ยวนี้เลยนี่มันไม่ใช่ที่ของเรา
ผมไม่ขอโทษ
ไม่รู้ไหมนี่มันที่สาธารณะ ไม่ห้ามไปแย่งของเขาแบบนี้ถ้าเขามาก่อนเขาก็เล่นก่อนไม่ก็รอสิและอีกอย่างนะที่สาธารณะไม่มีการจองไม่มีใครจองได้ทั้งนั้น
เอ้าก็แม่เคยบอกว่ามาก่อนก็ต้องได้ก่อน
โอ้ยไม่เสร็จยังเนี่ยรอนานแล้วเนี่ยร้อน
เออใจเย็นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้น้องขอโทษไปขอโทษเกลลี่เลยเรื่องจะได้จบแล้วตัวเองก็รอซะไม่งั้นก็ไปเล่นอย่างอื่นนู่น
อุ้ยแต่ไม่อยากปั่นจักรยานที่น้องเขานั่งอ่ะไม่อยากนั่ง
พูดไม่รู้เรื่องหรอไหมบอกให้ไปขอโทษไปขอโทษเลยขอโทษน้องเขาเดี๋ยวนี้
อ่ะขอโทษมา
ทำไมขอโทษพี่ใหม่ห้ามฟ้องแม่นะ
ก็ถ้าไม้ขอโทษด้วยความสำนึกผิดจริงๆอ่ะพี่ก็จะไม่บอกแต่ถ้าไม้ขอโทษเพื่อประชดอ่ะพี่ก็จะบอก
โอ้ขอโทษครับจะไม่ทำอีกแล้วครับเรียกเลยครับขอโทษครับ
โยกเป็นไงน้องเราขอโทษแล้วถือว่าหายกันแล้วนะ
เออเดี๋ยวเราทายาให้น้องเองวันเนี้ยอย่าให้มีครั้งต่อไปแล้วกันนะใหม่ถ้ามีครั้งต่อไปเราไม่รู้แล้วว่าน้องแกจะเป็นไงอะ
เออนะเดี๋ยวเราดูแลมันเอง
โอเคค่ะพี่หยกงั้นเดี๋ยวหนูขอตัวเล่นก่อนนะคะ
โอเคน้องพี่แต่ก่อนอื่นขอเปลี่ยนแว่นตานั้นหนึ่ง ไปละ
พี่ไปแล้วนะเกลลี่
ค่ะเรียนอย่างเก่งนะคะเรียนอย่างเก่งนะคะ
จ้ะ จ้ะ